เสียงหลบเสียงหลบหลบคุณหุ่นยนต์ เออ บ๊ายบายหุ่นยนต์ด้วยลูก เสร็จแล้วไปบ๊ายบายคุณหุ่นยนต์ มัม
เอากินตักข้าว
ลุย
ตักข้าว
ลุยได้
โอ้โห ปล่อยปล่อยลูก
ผิดแรกก็ผิดแล้วเอาน้ำซุป อ้าว ตักข้าวตักข้าว แล้วก็ข้าวนะครับ ตักข้าวลูก ข้าวลูก
เอาแล้วแล้วเจ๊ ขายแล้ว ขายแล้ว
ไปเดี๋ยวไปรอขึ้นกัน ข้างในเลยลูก นี่ข้างในข้างใน มีไหมเอ่ย อยู่นี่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  ตามไปอยู่นี่ ใช่ไหมใช่ไหม อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่นู่นเต้นอยู่นู่นเต้นอยู่นู่นไปเร็ว วิ่งไปเร็วเต้นอยู่นู่นนู่นเต้นอยู่ไหน ใช่ไหมเต้นอยู่นะไปดูเลยเพราะว่าใช่นะ ไปดูเลยวิว ไม่ได้เหรอมาอย่างนี้อย่างนี้เอา ไป ตามมาอึ๊บ ขึ้นรถเลยโอเค ขับเลย ขับเลย เอาเลยคันไหนก็ได้ขี่เลยขี่ทุกคันเลยลูก โอ้ยขี่คันละนิดคันละหน่อยเอาไปเดี๋ยวพักต่อครั้งนี้ต่อ โอ้โหคันนี้ต่อครับ อึ๊บ มองทางสิครับมองทางสิครับ ขับรถมองทางสิครับ มองทางสิครับมองทางครับ เบรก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 เอียด หมุนพวงมาลัยเลยฟิว ฟิว วิว
มี
มีทีวีด้วยวุ้น อ่ะโอ้ บายบายให้พ่อด้วย บายบายพ่อหน่อย ยิงเลยจอมตุ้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 มโอ้โห โอ้โห พักเหนื่อยมีคุณฉลามใช่ไหมครับมีอะไรอีกลูก
มีเพื่อนจะเยอะแยะจะเยอะแยะเลย
โอ้มีอะไรครับลูก มีคุณอะไรอีก พักเหนื่อยเนาะ หมดแรงหมดแรงพักเหนื่อย เอาไปแก้วโอ้ยโอ้ย เต้นคู่กันตึมตึมตึม เอาดิเต้นคู่กัน